สวัสดีครับ สวัสดีกันวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะครับ พอมีเวลาที่จะแบ่งปัน ข้อมูลหรืออธิบาย รุ่นรตท.ให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อคืนนี้เข้าไปฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ มันมีหลายประเด็นที่พูด แล้วก็ นโยบายของผมก็คือ หรือความตั้งใจเดิมของผมเนี่ย ไม่อยากจะนำเหรียญเก๊เข้ามาเปรียบเทียบนะครับแต่บังเอิญได้ขออนุญาตน้องชาย ที่มีใจงดงามอีกคนหนึ่งนะครับ ไว้ว่าจะมาทำคลิปเผยแพร่ แล้วจริงๆที่ลงไปนั้นน่ะต่อให้เก๊กี่แบบกี่รุ่นกี่เหรียญ ก็ไม่สำคัญเท่า เราได้จดจำและศึกษาเหรียญเดียวคือเหรียญจริงนะครับหรือเหรียญแท้ นะครับก็เลยมาทบทวนแล้วว่า หากเราจำเป็น นะครับ ที่จะต้องแนะนำก็ควรจะแนะนำแต่เหรียญ ต่อจากนี้ไปนะครับผมคิดว่าแต่เหรียญเก๊ก็มาเล่าสเปซสปะให้กันฟังได้ครับ แต่ถ้าจะลงบันทึกในคลิปให้นานแสนนานแล้วก็ให้เป็นสากลเนี่ยผมแค่อยากจะแนะนำในลักษณะที่ เฉพาะเหรียญแท้แต่ก็ไม่เคยได้มีประปนพิมพ์โลกบล็อกนวะ นะทองแดงบล็อกนวะแล้วก็ หล่อ สารพัดนึกสอง แล้วก็ อะไรอีกสักรุ่นหนึ่งผมลงไป 2-3 รุ่นที่ลงอธิบายพอดีมาสดๆร้อนๆวันนั้นก็นึกขลังๆอันนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะตั้งใจอธิบายอย่างเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนแล้วก็กระชับแล้วก็ดูคลิปเดียวสามารถเข้าใจได้เลยก็จะประมาณนั้นนะครับก็เพียงอยากจะเลยเถิดและขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่าน ที่ คอยติดตามและคอยเข้ามาชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาทุกๆท่านด้วยใจจริงนะครับตลอดจนก็ไปฟังเพลงให้อะไรให้นะครับ ดังนั้น ก็อยากจะเลยเถิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเป็นสมาชิกเช็คพระนะครับ ท่านจะมีประโยชน์มากถ้าหากท่านเล่น Facebook นะครับอันนี้กรณีสำหรับท่านที่เล่น Facebook ถ้าท่านไม่เล่น Facebook แล้วก็ไม่ได้จริงจังอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสไม่เป็นไรครับเช็คที่ผมได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าท่านต้องการเช็ค double check หมายถึงเช็คได้พระจากผมและท่านเอาไปเช็คในกลุ่มที่เขารับเช็คพระซึ่งจะมีครูบาอาจารย์ที่นั่นหลายท่านคอยตอบให้แล้วก็มีผู้รู้หลายท่านคอยตอบให้ แต่เพียงแค่มันมีกติกาค่อนข้างเข้มข้น นะเพราะว่าผู้ที่ดูแลหรือผู้ควบคุมแอดมินนั้นเนี่ยท่านไม่มีเงินเดือนหรอกนะครับแต่ท่านจะตอบต่อเมื่อท่านเห็นหรือท่านมีเวลา นะครับแล้วก็ผู้รู้ผู้เข้าใจเหรียญนั้นรุ่นนั้น ก็จะมีคนตอบหลากหลายพูดง่ายๆคือสายตรงแล้วก็เฉพาะด้านเฉพาะ หลวงปู่นะครับ เพียวๆเลยตรงนั้นหลวงปู่หลิวโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะเลย ครับทีนี้บังเอิญเหรียญหล่อเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องอาศัยเหรียญเก๊ในบางเรื่องบางราวบางครั้งแต่เนื่องจากผมกลัวจะไปปะปนสับสนกันก็เลย ขออนุญาตจะไปลบคลิปนั้นซึ่งได้ขออนุญาตน้องชายไปแล้วว่าตั้งใจจะมาทำแล้วก็เอาภาพที่มันสมบูรณ์แบบมาลงและมาไตร่ตรองลองนึกดูก็ยังจะไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าไหร่ในห้องเช็คพระซึ่งผมเคยไปช่วยชี้แนะน้องชายท่านนั้นเนี่ยได้เอาลงมาเช็คซึ่งท่านเองก็ทราบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ท่านมีน้ำใจงดงาม เพราะไม่เอาเหรียญนั้นไปต่อ นะครับหรือไปคืนนะครับยอม ยอมที่จะเผยแพร่ตรงนั้นไว้ซึ่งมันมีเจตนาเดียวได้ใจผมเลยมีเจตนาเดียวกับผมในการที่จะเผยแพร่หรือตรึงเอาไว้ในลักษณะเก๊แท้ให้ได้ดูว่าลักษณะแบบนี้เก๊มันมีนะครับเก๊เลียนแบบใกล้เคียงมีนะครับทีนี้ก็จะเป็นอันตรายสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่จ่ายสตังค์แท้แต่ได้เหรียญเก๊กลับมาบูชาอันนี้คือความเจ็บปวดนะครับ ซึ่งเพียงแต่ว่าเรา หรือน้องผู้ชายท่านนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็มีความตระหนักแล้วก็ผมทำคลิปแบบนี้อยู่แล้วซึ่งคลิปหลายท่านหลายคลิปในทาง YouTube เนี่ยก็มีหลายดัดดื่นเลยครับแต่ก็ยังมีไม่มากพอในการที่จะศึกษาค้นคว้าในการเข้าไปชมนะครับ ก็จึงได้มีอีกคลิปหนึ่งในช่องพระแท้สบายใจเนี่ยเติมเต็มหรือเข้ามาเผยแพร่ร่วม ให้เพื่อท่านได้เลือกชมได้เลือกเข้ามาศึกษากัน ผมก็พยายามจะกระชับแล้วก็ต่อแต่นี้ไปก็จะอธิบายคลิปให้เข้มข้นและกระชับแล้วก็ ย่อลงมานะครับให้ท่านได้เข้าใจดูและเข้าใจเลยนะครับไม่ได้ปิดบังแล้วก็องค์ความรู้หรือประสบการณ์ที่มีเราก็พยายามจะแนะนำในลักษณะที่แท้ท่านเรียนรัดได้เลยแต่ว่าเกร็ดความรู้ข้อมูลอื่นๆท่านก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเช่น สร้างจำนวนกี่เหรียญ เหรียญละเท่าไหร่ปีอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ ข้อมูลเหล่านี้ผมอาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับแต่ว่าเหรียญที่นำเสนอทุกเหรียญผมยืนยันทุกคลิปเลยว่าเป็นเหรียญแท้ดังนั้นท่านจำเหรียญที่ผมนำเสนอไว้เนี่ยท่านจะไม่พลาดโอกาสเลยซึ่งเนี่ยยังอยู่ครับเหรียญนะครับ6เหรียญยังอยู่แล้วก็ทั้ง6เหรียญ6ภาพ6แบบที่ผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับนั้นทุกคลิปทุกครั้งผมก็จะไม่ลืมแปะไว้ในลักษณะที่นะทาง YouTube แล้วก็ Facebook เบอร์โทรศัพท์ ID Line แล้วก็เลขที่บัญชีแล้วก็บัตรรับรองบัตรรับประกันในการออกพระนะครับตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปหรือ2องค์แล้วเกิน 2,000 บาทผมออกควบให้นะครับเวลาติดต่อเช่าหาแบ่งปันท่านแบ่งปันผมผมแบ่งปันท่านก็ประมาณนั้นนะครับ 10 โมงถึง 2 ทุ่มโดยประมาณครับ ดังนั้น ก็ อนุญาตนะครับขออนุญาต โชว์หน้าโชว์ตาอีกสักคลิปนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่บางคนก็บอกว่าโชว์หน้าโชว์ตาบ้างก็ดีได้ยินแต่เสียงก็ด้วยความเคารพและขอบคุณแหละครับที่ติดตามให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับดังนั้นเดี๋ยวเพื่อไปไวๆจะได้ไม่เปลืองเวลามากนักแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ชมเหรียญทั้ง6เหรียญที่มีก่อนเบื้องต้นแล้วก็ผมจะอธิบายคลิปเนาะเพราะว่าจะได้เข้ากับ อะไรเนื้อหาสาระที่ เป็นความจริงแล้วก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับเพื่อจะได้ ศึกษาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ดูกันได้หลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ มาชมเหรียญแท้ก่อนนะครับก่อนจะไปชมภาพที่จะอธิบายต่อไปให้ท่านได้เห็นหน้าตาเหลาๆแล้วก็ผมจะซูมชัดๆให้ดูนะครับเนี่ย ก็นี่เหรียญที่1นะครับก็จะประมาณนี้ดังนั้นเดี๋ยวผมให้ดูสัก 2-3 เหรียญพร้อมๆกันว่าหน้าตาเป็นยังไงคล้ายๆกันนะ1 ถึง 3ก่อนนะครับ1 ถึง 3ก่อนแล้วเพื่อยืนยันว่าเหรียญเนี่ย ว่ามีจริงไม่ได้เอาภาพแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับผมพยายามจะเอาเหรียญที่มีอยู่นะครับที่มีอยู่จากการแบ่งปันเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยเอามาให้ชมก่อนว่าหน้าตาเนี่ยประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เอาสัก2เหรียญเนาะนะครับหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยครับหน้าตาจะคล้ายกันนะครับหน้าตาจะคล้ายกัน นะครับหน้าตาจะคล้ายกันนะครับ1 2 3นะครับเนี่ย4 5 6 นะครับ6เหรียญดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้ชมข้างหลังเนี่ย4 5 6นะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่มีอยู่แล้วท่านจะได้จำลักษณะรูปประพันธ์สันฐานของเหรียญหรือเนื้อเหรียญผิวเหรียญด้วยนะครับว่า ไอ้ตรงนี้นะจะได้ประโยชน์กว่าให้ไปศึกษาของเก้ร่วมนะครับเพราะว่าของเก้เราอาจจะกล่าวถึงหรืออ้างอิงได้บ้างในลักษณะที่เปรียบเทียบและให้จดจำว่าลักษณะทีนี้บังเอิญผมมาวิเคราะห์แล้วว่า ถ้าเรามาไล่อธิบายของเก้ เพราะเก้นี่มาหลายที่หลายบริษัทหลายหน่วยงานหลายสำนักพูดง่ายๆนะครับหลายสำนักต่างออกมาคล้ายบ้างไม่คล้ายบ้างเยอะแยะไปหมดนะครับดังนั้นมันก็จะเสียเวลาเปลืองเวลาเปล่าในการที่จะเอาเวลาที่มาศึกษาแบบพุ่งตรงไปที่ของจริงจะดีกว่าแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะจบกว่าซึ่งผมเองก็เป็นศึกษามาแนวทางแบบนั้นผมไม่ได้สนใจเหรียญเก้เลยก็มีส่งมาเมื่อ2วันก่อนก็มีมาจาก จังหวัดหนึ่งนะครับส่ง3รวย นะเนื้อสตางค์กับ เนื้อทองแดงของสุขใจบล็อกท็อปเลยนะบล็อกบอลเหมือนเดะเลยนะครับพอผมมาส่องใกล้ๆจบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เนี่ยครับโค้ดในลักษณะดูไว้นะครับ คือผมมีเยอะครับเหรียญเก๊เพียงแต่ว่าไม่อยากเอามาเล่าปะปนนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านดูหน้าตาก่อน นะครับอย่างน้อยท่านจะได้จำไว้ว่า หน้าตาจะประมาณนี้นะครับตราตรึงไว้ในความรู้สึกท่านนะครับหน้าตาสักสองเหรียญเนี่ยหน้าตาแบบนี้ผิวพรรณก็จะเป็นแบบนี้ครับส่วนเหรียญเก๊ที่ผมขอภาพ อนุญาตจากน้องเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ได้คุยกันแล้วนะครับในลักษณะนั้นนะที่ท่านลงไว้แล้วผมไปฟันธงนะแล้วก็หลังจากฟันธงแล้วท่านก็โทรมาคุยกับผมว่าเหรียญเนี้ยผมรู้แล้วทราบแล้วแล้วก็เพียงแค่อยากมาลงไว้เป็นวิทยาทานหรือลงไว้เพื่อให้รู้ว่า ที่มาที่ไปก็ต้องนับถือน้ำใจน้องเขานะครับว่า เขารู้ว่าเก๊แต่ไม่ยอมไปต่อแล้วก็ไม่ยอมคืนนะเพื่อเอาเหรียญนั้นมาสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณชนแล้วก็แปะเอาไว้ในลักษณะถ้าหน้าตาแบบนี้โค้ดแบบนี้มันเก๊นะครับคือถ้าโค้ดเปลี่ยนไปจากนี้ที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้เนี่ยก็คือเก๊เลยนะครับท่านไม่ต้องเก็บ ท่านไม่ต้องวางนะครับเดี๋ยวไปชมภาพครับ ครับเห็นไหมเอ่ยนะครับนี่มาชมภาพนะที่ผมเขียน1 ถึง 6เนี่ยก็คือ6องค์เมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยดังนั้นผมอยากแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับก็คือ อันนั้นท่านจำเลข5นี้ไว้นะครับท่านดูนะเลข5แล้วผมจะเลื่อนให้ดูนะ6องค์ เหมือนกันหมดเลยครับพระแท้จะเหมือนกันหมดนะครับสำหรับตัวตอกนะโค้ดนะเลข5นะครับเหมือนกันหมดนะฮะท่านดูนะเหมือน นะครับ ถ้าไม่เหมือนตรงไหนเนี่ยท่านบอกนะครับนะไม่เหมือนนั้นท่านจะได้ไม่เฝือนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อ ผมอาจจะแฉลบเลย ให้เห็นเหรียญของน้องเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะนี่ไม่ใช่ครับขออภัยนะครับเนี่ยประมาณนี้ดังนั้นผมอธิบายอย่างนี้นะถอยหลังไปเลยนะครับไวๆนะครับก็เนี่ยเลข5แล้วก็มวลหรือม้วน ของเลข5ที่ขยับขึ้นไปจน ตรงเนี่ยนะครับนะจนสุดเนี่ยนะครับท่านดูนะต้นสุดเนี่ย ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปวงรี หรือที่เรียกว่าลูกลักบี้ก็ได้ครับเนื้อฐานเลข5เนี่ยจะเต็มนะครับเนื้อฐานเลข5จะเต็มนะครับ ดังนั้นไปดูภาพที่5 เหมือนกันนะครับทีละภาพช้าๆนะครับแล้วผมอธิบายสำหรับเขี้ยวฟันปลาหรือเขี้ยวปากฉลามเนี่ยผมชอบเรียกแบบนั้นนะเพราะคมกริบเลยหวาน คมแบบนั้นเลยประมาณนั้นนะครับเนี่ยเล็กเหมือนกัน นะครับองค์ที่4เหมือนกันนะเดี๋ยวผมอธิบายช้านิดนึงนะครับ แล้วก็องค์ที่3เหมือนกันนะครับนะ เขี้ยวฉลามเนี่ยฟันปากฉลามเนี่ยครับเหมือนกันแล้วก็ วงรีแล้วก็ฐานเลข5เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐาน เลข2เหมือนกันนะครับ ฐานเลข1เหมือนกันใช่ไหม นั้นพระ6องค์ที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับของผมที่มีอยู่เนี่ยที่สะสมมาอยู่เนี่ย มาต่างที่นะครับผมไม่ได้ซื้อเป็นกล่องเป็นลังมาต่างที่นะครับมาต่างที่ต่างสถานที่ แต่มาแล้วเหมือนกันหมดนั่นคือเหรียญแท้พระแท้นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านมีหนังสือท่านไปเปิดหนังสือดูได้นั้น เลข5เลข5เลขนี้นะครับ ในหนังสือแบบนี้เหมือนกันในตำราเหมือนกันแบบนี้แล้วที่เล่นหาสากลก่อนก็แบบนี้นะครับมันต้องวงรีนะครับถ้าเป็นวงกลม วงกลมไม่ใช่นะครับ วงกลมไม่ใช่นะครับดังนั้น เอาอย่างนั้นนี่หน้าเก๊ของน้องชายที่เล่าให้ฟังนะครับแต่จริงๆผมไม่อยากให้ชมนะครับเนี่ยเหรียญที่ผมเข้าไปฟันธงซึ่งน้องชายก็รู้แล้วแต่ก็เผยแพร่ออกมาเฉยๆนะครับในลักษณะที่ให้รู้กันว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยครับชื่อมีชื่อน้องเขาด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยเก๊เป็นแบบนี้นะครับ จะกลมมนนะถ้าดูผิวเผินสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่จะกลืนเลยนะครับจะกลืนเลย จะกลืนเลยนะข้างเหมือนกัน ดูคล้ายคลึงหมดนะครับคล้ายคลึงหมดนะครับเอาพอเป็นกระสายนะครับเอาไวๆนะครับเนี่ยหน้าตา นั้น หน้าตาก็จะมีความละไม้คล้ายกันอยู่นะครับละไม้คล้ายกันอยู่เนี่ยครับ นะละไม้คล้ายกันอยู่อันนี้เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ท่านดูนะ นี่เหรียญไม่แท้ นะครับท่านดูนะเหรียญของน้องชายท่านที่ว่าเนี่ยนะครับ ดังนั้น เปรียบเทียบดูนะก็จะมีความเรียวแหลมของ ใบหน้านะครับเรียวแหลมของใบหน้าเดี๋ยวไปและภาพ นะครับ นะเรียวแหลมของใบหน้าแล้วก็เอาเลื่อนกลับมานะครับเลื่อนกลับมาใหม่นะครับผมก็ไม่ชำนาญเรื่อง อะไรเทคโนโลยีหรือเครื่องสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะกระดกกระโดนโดหน่อยละครับนะครับผิวก็ไม่ได้แบบนี้เสมอไปถ้าผิวแบบนี้จะชัวร์ครับนะครับเนี่ยฮะ นี่หน้าจะอ้วน จะท้วมนิดหนึ่งท่านดูใบหน้านะครับเรียวแหลมนะครับรอยบากของแก้มเหมือนกันนะรอยบากของแก้มเหมือนกันแต่ว่าจะเหมือนมากเหมือนน้อยแค่ไหนท่านศึกษาดูนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือว่าจริงๆผมได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะครับ แล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ อยากจะขออนุญาตเอาแปะไว้เพื่อกระชับนิดนึงเท่านั้นจริงๆไม่อยากจะนำเสนอแต่ไปเห็นเป็นเหรียญหล่อจึงมีความจำเป็นอยากจะขออนุญาต น้องชายท่านนี้ว่า เอามาเผยแพร่กันดีกว่านะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสาธารณชนนะไหนๆก็ เราได้สัมผัสมาแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เสียประโยชน์เปล่าเสียเงินไปแล้วเสียเงินจริงได้เหรียญเก๊มันเป็นเรื่องเจ็บปวดนั้นน้องชายนี่มีจิตใจงดงามมากครับเพราะว่าอันนี้ต้องขอเชิญชมฝากไว้บันทึกในคลิปนี้ด้วยนะครับที่ ทราบว่าเหรียญเก๊แต่เราไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็อยากจะเอามาลงเช็คในกลุ่ม หรือในห้องเช็คพระให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักสะสมรุ่นใหม่ว่าถ้าแบบนี้ ท่านไม่ควรเช่าอีกนะครับก็จะประมาณนี้ครับเพื่อมาดูปิดท้ายนะครับเนี่ยก็คือไปไวๆนะครับจะได้ไม่เปลืองเวลามากเข้ามาศึกษาก็จะเกิดประโยชน์นะครับด้านข้างด้านอะไรด้านหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันดังนั้น ค่อนข้างเหมือนด้วยนะแต่ถ้าของเลียนแบบก็จะมีความแปลงมากไปกว่านิดหนึ่งแต่แปลงเนี่ยไม่ได้ยืนยันว่ามันเก๊หรือแท้ไงครับดังนั้น ความสงสัยเนี่ยด้านข้างเนี่ยมันดูไม่ได้ครับมันดูไม่ได้ทำมาเหมือนกันนะครับด้านข้างเนี่ยแต่ว่าเอาละผมพอให้ได้จดจำว่าในลักษณะวันนี้จะครบเครื่องนิดนึงด้านข้างด้วยนะครับให้ดูว่าประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แกะเนาะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งใครเป็นเจ้าของเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็จะได้ไม่เสียความรู้สึกว่าผมต้องไปจับเปื้อนเหงื่อเปื้อนใครแล้วก็เหรียญหลวงพ่อท่านจะไม่สวยงามไม่งดงามนะครับดังนั้นผม เผื่อใครได้แบ่งปันไปจากผมก็จะได้บูชาเหรียญที่มีความงดงามและก็สวยคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับฝากไว้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เผื่อผมมีอะไรพิเศษก็จะได้แจ้ง กล่าวหรือบอกกล่าวกันได้ทันท่วงทีซึ่งนี่ก็ เก๊ดาดดื่นระบาดหนักก็จึงได้รีบลงคลิปและรีบทำคลิปแก้ไขเพื่อกระชับแล้วก็ให้รวดเร็วทันใจแล้วก็ทันท่วงทีได้มากที่สุดกว่าที่ท่านจะเผลอหลังจากลงคลิปไปเมื่อวันศุกร์ก็มีคนเอามาให้ดู 4-5 รายแล้วปรากฏว่า มีเก้ไป 3-4 ราย <laughs> ได้แท้เหรียญเดียวก็เอาออกงั้นท่านดูคลิปนี้แล้วใครมีก็ลองเอามาเช็คดูได้ครับว่าเหมือนผมไหมถ้าไม่เหมือนผมแปลว่าเก๊แน่นอนคลิปนี้คงฝากไว้ตอนนี้ครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ